ประจำแม่สอดนะคันนี้ นักรบชายแดนแม่สอดนะภูเขา คันนี้ก็นำเบอร์ยี่สิบนะครับผมสติกเกอร์อย่างสวย โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ช่องนนนทักไทยแลนด์นะครับผมก็คลิปนี้เสื้อตัวเก่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับขยับแป้นหน้างัว อันนี้ผมจะพามาชมคุณปูนี่ครับเจ้าของคุณปู ทำน้ำมันเครื่องอยู่นะครับผม นี่ครับผมเจ้าคุณปู Scania ตัวนี้นะครับ น้ำวิอันนี้กี่แรงครับเนี่ย สามร้อยยี่สิบอ๋อสามร้อยยี่สิบแรงนะผม ถ้าใครวิ่งแม่สอดประจำนี่น่าจะคุ้นตา ประจำแม่สอดนะคันนี้ โห ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับตัวนี้ บนไดสามขั้น เดี๋ยวสักวันจะได้วิ่งกับนวินะครับผม อืมคันนี้ เดี๋ยวโอ้นี่ไงสามร้อยยี่แต่ไม่รู้ว่าปีอะไรนวิปีอะไรครับนี่นี่ ปีอะไรครับเนี่ย
อย่าไปพูดถึงปีมันเลย
โอ้โห
น่าจะยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะวิว่ายี่สิบกว่าปีนะครับผม โอ้โหผมก็ไม่เคยเห็นนะทุกคน โอ้นี่ก็เพิ่งได้เข้ามาเห็นนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ ก็จะพาชมรอบๆนะผมอ๋อตัวนี้จะเป็นสิบน็อตทุกคนเจ้าคุณปู่สิบน็อต นี่บนไดสามหนึ่งสองสาม ยังไม่ได้เปิดรถนะครับยังไม่ได้ขออนุญาตนะวีเลย อืมโอ้ยตัวนี้แคปน่าจะใหญ่เห็นไหม แคปน่าจะใหญ่นะ แต่หลังเรียบมากเลยนะคันนี้จะไม่มีหมวกนะครับ หลังเรียบ นี่ก็ถังน้ำมัน อันนั้นก็ถังน้ำมันนะครับ อืม ช่วงล่างน่าจะแน่นน่าดูเลยทุกคน อันนี้เจ้าคุณปู่ก็ลากเอ่อหางพื้นนะครับ โอ้เผาเดียวด้วยเผาเดียวด้วยนะครับ โอ้โห เจ้าคุณปู่ลากหางพื้น อาร์ ซี เค นะครับ นี่ครับ หาง อาร์ ซี เค โอ้มีครัวข้างหางด้วยทุกคน ของผมยังไม่ได้ทำนะครับนี่ครัวข้างหาง <laughs>
ไหนก็ไอ้เสียเขาจนเสร็จไปแล้ว
ครัวข้างหางนะผม
เสร็จไปแล้ว
อืม
มันเขาจะขายเขาไปขายของห้าง
อู้ ถังน้ำมันสามถังเลยนะเนี่ย
วนเขาตาบ่
ถังน้ำมันสามถังนะทุกคนหนึ่ง สองสามนะครับ โอ้ที่สุดที่สุด แล้วสีอ่ะ เป็นสีหายากเลยนะเห็นยากนะสีนี้นะครับเขาเรียกสีทอง สีทองอะไรก็ไม่รู้แล้ววิกอรี่เขาเรียกสีทองอะไรครับเนี่ย
สีน้ำตาล
สีทองทองน้ำตาล มันดูประกายทองน้ำตาลนะครับนาวีก็เรียกสีน้ำตาลนะครับ กระจกก็เป็นขากระจกอย่างนี้ด้วย อืมตั้งได้
อะไรไปไหน
ก็นี่ครับ นักรบชายแดนแม่สอดนะภูเขา คันนี้ก็นำเบอร์ยี่สิบนะครับผมสติกเกอร์อย่างสวย คันนี้ก็มีนะครับคันนี้ก็มีเดี๋ยวผมจะถ่ายคันนี้ให้ใครที่ถามสเกิร์ตนะครับเดี๋ยวผม เอ่อถ่ายให้นะผมจะถามให้ อืม
หรือสวิตคือยังมันมีสวิตที่ว่าว่างไม่ได้ใช้งาน
เจ้าคุณปู่หนึ่งสามสามนะ ข้างล่าง นี่ช่วงล่างนะผม แกก็ซ่อมเองนะผมเห็น ขับด้วยช่างเป็นช่างด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับผมนี่ครับผมนาวีก็เปิดให้เลย
เลยครับชมเลยชม
โอ้
บ่อนอน
บ่อนอน
วี ไอ พี
อันนี้นี่ มีปัญหานี่ซ่อมเองตลอดเลยใช่ไหมครับโอ้นาวีซ่อมรถเองนะครับผม โอ้กว้างมากทุกคน นี่นี่มีแก๊สไอ้นั่นได้เห็นไหม <laughs> นี่ครับคันนี้นาวีก็วิ่งแม่สอดประจำนะครับผม โอ้โหดูคอนโซลทุกคนพวงมาลัย นี่ครับรถทำงานจริงๆนะครับผม ยังขึ้นแม่สอดได้อันนี้ก็ สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าครับผม <laughs> จามมากครับดัดแปลง ก็เยอะมากครับโหมีวัดบูธด้วยทุกคน นี่ครับวัดบูธหน้าสามสิบห้า โอ้ โอ้โห โอ้มีมีไอ้นี่ด้วยสลูป อืมคอนโซลนะผมก็จะไม่ขึ้นไปนะทุกคน นี่ครับ โอ้โหฝั่งนู้นตีเป็นเต็มหมดเลยทุกคนตีเป็นเบาะนอนเต็มเลยหมดเลย เดี๋ยวผมถือกล้องไงดี นี่ เดี๋ยวผมเห็นกล้องมั้ยไหมโอ้โห พวงมาลัยใหญ่กว่าเอ่อดูดิความใหญ่ผมโอบได้เลย พวงมาลัยจะใหญ่กว่า Isuzu สามหกศูนย์นะครับ ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะขั้นไฟเลี้ยวนะครับยุโรปจะอยู่ฝั่งซ้าย เอ้าทำไมฝั่งนี้มีอีกอะ เออผมก็ไม่รู้นะ น่าจะแยกกันหรือเปล่าครับ คอนโซลสวิตช์ไมค์ก็มีอยู่ร้อยยี่นะครับผมรอบเครื่องโอ้โห เกจความร้อน แบตเตอรี่ลม เยอะจริงเยอะจริงครับ นี่ครับรถก็คือบ้านนะผมมีพระมีอะไรทุกทุกอย่างนะครับบอกนะครับรถ รถก็เหมือนบ้านเรานะครับ อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้แล้วจังหวะจังหวะหน้ากล้องโกโปรดับพอดีด้วยนะ เสียงลมตัดอ่ะ ตกใจเลยผมว่าผมไปโดนตัวไหนวะมือผมจับไว้ตรงนี้นะทุกคน <laughs> นี่ก็คันเกียร์ อ๋อ เกียร์คันนี้ก็เป็น low high ใช่ไหมนะ
ใช่ครับเป็นรถ
ประมาณกี่เกียร์ครับคันนี้
แปดเกียร์
แปดเกียร์นะแปดเกียร์ low high แปดเกียร์ low high รวมแล้วก็เป็นสิบหกใช่ไหม
ไม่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 ไอ้โลซี
อ๋อ low สี่นะครับ low สี่ high high สี่นะเป็นแปดนะผม โห
รถแปลง
รถแปลงนะถ้า คนอื่นถ้ามาขึ้นมาขับนี่คงจะงงน่าดูนะ
งง งง เกียร์เหมือนกันแหละแต่ว่าห้องมันต้องสี่
ครับ แล้วอันนี้อะไรนะ
อันนี้
ไอ้คันชักเหมือน
สายดึงดับ
สายดึงดับนะ
ตัวนี้เป็นตัวดึงดับ
นี่ ใช่สายดึงดับนะครับผม <laughs> อ๋อสตาร์ทตัวกุญแจจะดับตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ นี่ครับผม ก็ยังแรง ขึ้นเขาขึ้นอะไรได้สบายเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยตู้หมาก
โอ้ตู้หมาก
อ๋อนี่ดันตู้หมาก
ตู้หมากรวมรถนี่ประมาณกี่ตันครับ
คันนี้ใส่ไปสี่สิบแปด
สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดก็ยังขึ้นสบายป่ะ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งขึ้น
อืมก็แรงแรงสามร้อยยี่สิบแรงนะ โอ้โห อันนี้จะเป็นไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะระบบคันหมุน อยู่กับนาวิกี่ปีแล้วครับคันนี้ สี่ปีนะ ถือว่า สุดยอดนะ
ก็วิ่งไปสองสี่ปี
โอ้อยู่กับแม่สอดสี่ปีเลยเหรอครับโอ้โห นี่ครับ ก็เคยงอแงไหมนะวิ
ก็ มีบ้าง
เราทำเองอะเนาะเราซ่อมเอง
ใช่ มีบ้างก็เรื่อยๆ
อ๋อ
ตามสภาพ
ตามสภาพนะครับ
รถเก่า
เดี๋ยวสักวันก็คงจะได้วิ่ง กับนาวินี่แหละ จะได้ไปชุดกันเดียวนะ
เดี๋ยวดันตู้หมากด้วยกัน
ครับเดี๋ยวได้ไปดันตู้หมากด้วยกันผมก็ ผมมีน้อง มีญี่ปุ่นอยู่คันเดียวแล้วมั้งเนี่ยมีเยอะไหม
มี มีอีกคันที่นั่น
วินาศอีกคันนะครับผมก็จะเป็นน้องน้องเล็ก ญี่ปุ่นนะมีไม่กี่คันนะนอกนั้นจะเป็นยุโรปหมดเลย
ผมเหมือนกันคันนี้
อ๋ออีกคันก็สามหกเหมือนกันได้ข่าวว่าคันนั้นก็เต็มเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขาจัดชุดเต็มเหมือนกัน
แมปจนสี่ร้อย
แมปเป็นสี่ร้อยแล้ว
เออ
โอ้โห แสดงอย่างนั้นผมน้อยสุดแล้ว
คันนั้นได้ถึงสี่ร้อยเลย
โอ้โห คันนั้นสามหกแมปเป็นสี่ร้อยโอ้กันสวนสบายเลยนะอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่
นี่ครับ ก็อยู่กับนาวีมาสี่ปีแล้ว ก็อัตราการกินน้ำมันก็ไม่ต้องถามทุกคนมันอยู่ที่คนขับครับ ก็คนนั้นกินคนนี้กินรถรุ่นนั้นกินผมว่ามันอยู่กับมันขึ้นอยู่ที่กับคนขับด้วยนะ ใช่ไหมนะวิเนาะ นี่ครับ ก็นี่ครับเจ้าของรถนะวิ ผมก็เพิ่งมารู้จักกับประมาณสองวันแล้วพี่เอ็มพามานะครับผม
วิ่งงานด้วยกันนี่แหละ
วิ่งงานด้วยกันนะครับเดี๋ยวสักวันก็ได้วิ่งตามกันไป โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยนะวิ ความร้อนเหรอครับนี่
ครับ
โอ้แรงดันยังใช้ได้ใช่ไหมอันนี้
ใช้ได้ใช่
โอ้นี่ครับผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ทำเองไง
ทำเอง
แต่อันนี้ต้องต้องแปลงของมันให้เป็นแบบนี้
แปลงนะครับโอ้โห โอเคครับผม ก็คลิปนี้ จบลงแล้วทุกคนก็พาดูคร่าวๆนะครับผมก็ รถนาวีนะครับแถว แหลมฉบังนะครับ ก็ใครชายแดนแม่สอดนี่ก็คุ้นตา กันตลอดแน่นอนผมว่า
ใครวิ่งแม่สอดรู้จัก
ครับใครวิ่งแม่สอดนี่รู้จักแน่นอนนะครับคันนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบลงแล้วผมพาดู Scania สามร้อยยี่นะครับผม ก็ ยังวิ่งได้นะครับก็อยู่รถก็อยู่ที่คนดูแลรักษานะผม ว่าจะอยู่ยังไงนะครับผม
มีคนมาดูไหม
อืม ก็โอเคครับผมใครมารับชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าใครถามเออสเกิร์ตคันนั้นมีคนถามมานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรถพี่เขาให้นะครับว่ามีอะไรมั่ง ก็เดี๋ยวผมขึ้นร้านสเกิร์ตให้อะไรให้นะครับแล้วก็สั่งกันได้นะครับผมผมก็จะไม่ไม่มีอะไรส่วนอะไรได้ส่วนเสียกับไอ้นั่นนะครับก็ถามกันมาผมก็ จะเอาเพจให้นะครับผมโอเคครับผม ยุคนี้ต้อง ไปด้วยกันให้ได้ครับผม โอเคครับผมจบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันไหนดันด้วยกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคครับผม